สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีที่รับชมครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ พบกับโมเมนะครับ เมจ๋า เมจ๋าครับ สวัสดีครับ เมจ๋าสวัสดีค่ะ เมจ๋าสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีที่รับชมนะครับ พบกับโมเมครับ สาวสวยของเราครับ โตวันโตคืนนะครับ โมเมนะครับ โตวันโตคืนครับโมเม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับโมเม เม เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ แล้วก็ทำความสะอาดครับ หนูจะไปไหน หนูอยากไปไหนเม เมจ๋าอยากไปไหนครับ เมจ๋า หนูอยากไปไหน มาหันหน้ามาหันหน้ามา มา มาหันหน้ามา มา เมจ๋า เมจ๋าครับ เมจ๋า เมจ๋า ครับสวัสดีครับ นี่ครับ เธอก็สวยขึ้นทุกวันครับโมเม สวยขึ้นทุกวันนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เป็นห่วงขอบคุณ FC ที่ส่งค่าอาหารให้โมเมนะครับ ครับ ขอบคุณ FC จากกรุงเทพนะครับ ท่าน ได้เห็น โมเมครับ ท่านรักของท่านครับ FC จากกรุงเทพท่านไม่เอ่ยชื่อครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ นี่ครับ ผมส่งค่าอาหารให้โมเมครับ ค่า เป็นผมก็ไปหา สรรหาอ้อยครับ ตามหมู่บ้านครับ สรรหาอ้อยตามหมู่บ้าน กว่าจะได้ครับ เป็นอะไรที่แบบ ช่วงนี้อ้อยไม่ค่อยมีครับ เป็นอะไรที่หายากมากเลยครับ มากๆครับ อ้อยครับ ถ้าความคิดเห็นผมนะครับ สำหรับโมเมอ้อยนี่จะดีกว่า กล้วยครับ เพราะว่ากล้วยถ้า1,000นี้ เขากินไม่ได้นานครับ แต่โมเมนี่1,000ถ้าอ้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ1,000นะครับ FC จากกรุงเทพครับ ให้ค่าอาหารโมเม1,000ครับผมก็เลยจัดสรรหาอ้อยให้โมเมครับต้องขอบคุณและขอบคุณอีกครับ ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อไว้ครับ ขอบคุณมากๆขอให้ท่านเฮงๆร่ำๆรวยๆครับ ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆเฮงๆร่ำๆรวยๆครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครับ อ้อยครับเป็นอ้อย เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากครับเพราะว่า สำหรับโมเมนะครับ ผมว่าอ้อยนี่เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดครับเพราะว่าเขากินอาหารแล้วคายครับ กินอาหารแล้วคายถ้ามีอ้อยปุ๊บ ก็จะทำให้โมเมกินอาหารได้มากขึ้นครับ ถ้ามีอ้อยครับผมก็เลย สรรหาอ้อยครับ เพราะว่าอ้อยเป็นอะไรที่หายากมากๆเลยครับณตอนนี้นะครับ เมจ๋า เมจ๋าขอบคุณด้วยครับ เมจ๋า ขอบคุณค่ะเมจ๋า เมจ๋า เมจ๋า ครับขอบคุณ คุณพี่ FC จากกรุงเทพนะครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับนี่ครับ นี่ส่งค่าอาหารให้โมเมนะครับ สุดยอดมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้โมเมก็จะมีอยู่3อย่างครับอาหารโมเมครับมีหญ้ามีต้นสับปะรด ก็มีอ้อยครับ มีแต่หญ้ากับสับปะรดนี่ถามว่าโมเมกินได้ไหมกินได้ครับแต่ เขากินไม่ได้มากครับกิน นี่ครับคือผลงานที่เขากินแล้วก็คายครับ ต้องเอาใจใส่มากๆครับโมเมครับ ต้องเอาใจใส่ครับผมเลี้ยงมา รู้จักนิสัยใจคอเขาดีครับโมเมครับ ถ้าเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับตอนนี้โมเมไม่อยู่สภาพนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงมากครับดูโอ้โห น่าจะมีความสุขถ้ากินแบบนี้น่าจะมีความสุขครับ ขาค่อยหลังครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่ ขอให้ท่านเฮงครับ คุณพี่ที่ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ที่ไม่ได้เอ่ยนามครับที่มี ไม่ได้เอ่ยนามหลายๆคนหลายๆ FC นะครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ โมเมก็อ้วนขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นตอนนี้ถามว่าโมเมอ้วนขึ้นในความคิดเห็นของผมนะครับถ้าแบ่งเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในเกณฑ์ 85% ครับ อ้วนขึ้น 85% ก็ไม่ถือว่าเต็ม 100% ครับ ก็อยู่ ประมาณนี้ครับประมาณ กำลังเซ็กซี่นะครับ อ้วนมากจะดูไม่สวยน้องโมเม <laughs> แต่ถ้าอ้วนมากก็จะเลี้ยงง่ายครับ จะทำให้เลี้ยงง่ายแต่ก็อ้วนประมาณนี้ก็จะดูให้หุ่นดีหุ่นสวยครับ อันนี้หนูมีอ้อยกิน ก็ปิกอัพนี้ก็ น่าจะกินได้อีก3 วัน 4 วันครับ กินผสมกับหญ้าครับเอ้ยกับสับปะรดครับ กินได้ 3-4 วันครับ ถ้าซื้อกล้วยโมเมพูดตรงๆครับโมเมจะไม่ค่อยชอบกล้วยครับ จะไม่ค่อยชอบกล้วยถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับแต่ไม่ค่อยชอบครับไม่ชอบกิน กินได้ไม่มากครับโมเมกล้วยครับ ไม่รู้เป็นช้างที่ ไม่ชอบกล้วยครับโมเม เป็นช้างที่ไม่ค่อยชอบกล้วยครับ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับแต่กินได้ไม่มาก เวลาเขาไม่กินเนี่ยอย่างมากคือ ที่ผมเคยเห็นเขากินเต็มที่อย่างมากไม่เกิน5 หวี 6 หวีครับต่อเวลาหนึ่งนะครับ ต่อวันหนึ่ง บางวันให้มากแบบ วางให้แบบเป็น5-6 หวีเขาจะกินแค่2 หวีนะครับ3 หวีนั้นจะเล่นเลยครับจะเอามาถูเล่นไม่กินครับโมเม ตั้งแต่ผมเลี้ยงเขามาผมรู้นิสัยเขาดีมากเลยครับ บางครั้งไอ้5 หวีนั้นผมเอาไว้เก็บกินตอนเย็นอีก ให้กินอีกเขาก็ไม่ค่อยกินนะครับบางครั้ง แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เวลา เป็นช้างที่เอาใจยากครับโมเมครับ ก็เลยเปรียบเทียบกันเลยว่าโมเมไม่ค่อยชอบกล้วยแต่ถ้าเป็นแตงโมนี่เขาชอบอยู่ครับ แตงโมผม เคยให้กินเวลาละ 4-5 ลูกกินหมดครับโมเม แต่แตงโมมันถ้ากินมากไม่ค่อยดีครับผมก็เลย save ไปด้วยครับ แต่อ้อยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ อาหารโปรดของเขาเลยครับโมเมอ้อย ถ้ามีอ้อยครับเขาจะทำให้กินอาหารกินหญ้ากินสับปะรดหรืออาหาร อื่นๆนี่จะกินได้มากขึ้นครับโมเมครับ ครับขอบคุณนะครับ อ้อยมีอ่ะ เมจ๋า เมจ๋าครับ เม เมจ๋า เมจ๋า ครับขอบคุณครับ อ่ะ อ้อย หายากนะครับเมเอ้ย อ้อยเป็นอะไรที่หายากมากๆครับณตอนนี้นะครับ นี่ผมต้องไปเลาะหาตามหมู่บ้าน บางที่เขาก็ มีไม่มากแต่ก็เอาแพงครับเรียกแพงประมาณ2 งานหรือ3 งาน 5,000 ครับโอ้โห พูดไปก็ของของเขาครับเราก็ เป็นอะไรที่แบบ ได้แต่ติชมครับอย่างว่านะครับ แต่เป็นของของเขา เขาจะเรียกเอาเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาก็เป็นอ้อยของเขาครับ ดูครับ โมเมสบายดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ ถ้ามีอ้อยที่นี่ครับ เป็นอาหารเสริมของเขานี่เป็นอะไรที่แบบนั้นมากครับ จะทำให้เขากินอาหารได้มากขึ้นครับ สบายดีครับ โมเมก็สบายดีนะครับ ขอบคุณที่ทุกๆท่านที่เป็นห่วงครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เป็นห่วงโมเมนะครับ แต่โมเมนี่ก็สบายดีครับ เพราะว่าผมดูแลทุกๆวัน ผมจะรู้นิสัยใจคอครับ แล้วนี่ครับ ใช่ไหมโมเม เม เมจ๋า ควาญเขียวเก่งไหม ฮะเม เมจ๋า เม เมจ๋า ควาญเขียวเก่งไหมครับ เก่งไหมครับ เก่งไหม เก่งค่ะ เก่งไม่เก่งก็เอาใจหนูได้นะครับ เอาใจโมเมอยู่นะครับ เอาโมเมอยู่ครับ พูดตรงๆครับ เพราะว่าเป็นช้างที่เลี้ยงยากครับ อีกเชือกหนึ่งมากๆเลยครับ โมเม นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตดูเลยครับ บางคำเขาจะกลืน บางคำเขาจะคาย คายบ้าง กลืนบ้าง จะเป็นช้างที่กินอาหารเปลืองมากๆครับ โมเมครับ ต้องเอาใจใส่มากๆครับ นี่ หนูนี่ ถ้าเปรียบเทียบเล่นๆคือ เหมือนกับลูกคุณหนูครับ ประมาณนั้นแหละครับ ลูกคุณหนูบางคนก็เลี้ยงเอาใจยากครับ ลูกคุณหนู อันนี้เปรียบเทียบเล่นๆนะครับ โมเม จะเอาแต่ใจตัวเองครับ เม เมจ๋า มาหันหน้ามา หันหน้ามาคุยกันหน่อย เม มา มา หันหน้ามาครับ หันหน้ามาครับ หันหน้ามาเลยครับ มา มา ครับ ขอบคุณ FC นะ ขอบคุณ FC ใจบุญหน่อยครับ เมจ๋า ขอบคุณ FC ใจบุญหน่อย ขอบคุณเด้อ เมจ๋า เมจ๋าด้วย เมจ๋า ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อก็ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ท้ายก็อย่าลืมกดให้กำลังใจครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ